ทำเสร็จแล้วลงเลยลงเลย จะได้ไม่นี่เนาะ จะได้ไม่รีบร้อน จะได้ลุ้นกันสนุกสนุกไม่ต้องรีบเนาะ เพราะทำงานพวกนี้ไม่มีเวลาแน่นอนค่ะ นะ เอานี้ไปลุ้นก่อน ออกปุ๊บทำปั๊บเลย จะได้แบบสบายสบาย ลาวกาชาดล่าเจ็ดเราล่าเจ็ด ล่าเจ็ดต้องล่าให้สุดๆนะคะ ขอให้มานะพรุ่งนี้เนาะ ดาววีของเราพรุ่งนี้นะ ตัวเด่นเยอะ เด่นเท่ากันเยอะเลย9ก็เด่นพรุ่งนี้0ก็เด่น โอ้วันนี้พลาดไปตัวเดียวเนาะ9ตัวเดียวเอง นอกนั้นเข้าหมดเลย6น่าจะเป็น9เนาะ3ตัวแตกสักหน่อย ยังดี4ไอ้3เด้งเนาะ บนล่างเลยวันนี้ โอ้รู้สึก อยากจะไออีกละคันคออีกละ ลุ้นกันก่อนนะคะ เดี๋ยวนี้พูดไม่ค่อยนี่รู้สึกเหนื่อยง่าย ทำอะไรก็เนี่ย ไม่เหมือนเดิมเนาะ ไม่ค่อยสนุกเหมือนเดิมเท่าไหร่ ถ้ายิ่งไม่เข้านี่ยิ่งโอ้ยแย่เลยไม่อยากจะลุ้นเลยสามรัฐก็เข้าแค่อันเดียวเนาะวันนี้เนาะ เข้าแค่อังเนาะ เข้าแค่อังอังอังสามเด้ง สามหรือสี่สี่เด้งสิเนาะ สี่เด้ง คุ้มไหม <laughs> คุ้มไม่คุ้มเลย โอ้ยเนาะ เมื่อก่อนนี้เข้ารัสเซียเดี๋ยวนี้เริ่มมาอังละ แต่เมื่อคืนนี้แต่เมื่อวานนี้มาหมดเลยนะ สามรัฐดีเนาะ เข้าไปหมดเลยอ่ะ แต่วันนี้แย่หน่อยเข้ารัฐเดียว แต่เข้าบนล่าง นะคะ เอาเป็นว่าประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอให้ปังๆอีกนะสามรัฐ สามรัฐที่จริงมีสามด้วยนะมีสามก็คงจะรัสเซียเนาะมาสามขอให้มารัฐเดียวนะพรุ่งนี้สามเนาะ กลัวไอ้นั่นน่ะ กลัว อะไรมาน่ะ กลัว เด่นวันนี้ เด่นนะชุดรวม เด่นชุดรวมวันนี้ 930 ก็ไม่แน่นะ เข้ามาเยอรมันเข้ามารัสเซียหรือว่าอ่างไม่รู้นะ แต่วันนี้ตัวเด่นของเรา ไอชุดรวมอะ ชุดรวมเด่นอะเข้ารัสเซียเนาะ38โอ้ย เสียดายจังเลย38เลยอะไรอะ38บนล่างเนาะ3อะไรอะโอ้จำไม่ได้แล้วสมองไปละ โอเคนะคะ ประมาณนี้ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ